ฮ่าสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามา ชมสวนนะครับ ปลูกไว้หลายอย่างนะครับ หลังจากได้น้ำฝนนะครับ ที่ตกลงมาจากความร้อนระอุนะครับ ตอนนี้ก็มีความเขียวชุ่มชื้น ของพืชผักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะพามาดูแฟงนะครับ แฟงคล้ายๆฟักแต่นี่เป็นเป็นแฟงนะครับ ก็ใช้ทำกับข้าวคล้ายๆกันนะครับ กับลูกฟักนะครับ ต้มจืดหรือว่าจะทำแกงอ่อมใส่ไก่ก็อร่อยสุดยอดเลยนะครับ นี่เป็นสวนมะเขือนะครับ ก็กำลังงาม ออกลูกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู รังนกนะครับ ซึ่ง น่าจะฟักไข่อยู่นะครับเป็นนก ที่อยู่ตรงต้นนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็น พันเจอ พามาดูมะนาวเดี๋ยว อัปเดตต้นมะนาวให้ดูหน่อย โอ้ แปลกนะครับปีนี้มะนาว พอเจอหน้าร้อนที่มันอากาศร้อนๆกับ เออ เป็นลูกนะครับหลังจากที่ ไม่ค่อยได้เป็นลูกมานาน ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นน้อยนานะครับ นี่ก็จะเป็นนั่นฟักทองนะครับ อ๋อ ถึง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  นี่จะเป็นฝักบัวของเรา ไปแล้วนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้ มันต้องมาห่อครับ ฝรั่ง กิมจูนะครับ แต่พอไม่ห่อนี่มันก็จะ ไม่สวยนะครับ ต้องห่ออันนี้ต้องห่อถึงจะสวย นี่เดี๋ยวจะพาไปดูยอดตำลึงนะครับ ที่สวนตรงนี้โอ้โห เป็นทิวยอดตำลึงที่เป็นทิวยาว นี่ก็ยาวกว่า ยาวมาก อืม ดูครับเยอะมากเลย ก็ ส่วนมากก็จะเก็บไปพอพอกินนะครับไม่ได้ว่าเก็บไปเยอะมากเก็บไปเยอะมากมันกินไม่หมดก็เสียดาย แล้วยอดพวกนี้นี่ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะครับ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกสำหรับตำลึง มีดอกด้วยนะครับ อันนี้ทั้งปีนะครับ มีใครที่มีพื้นที่ ที่จะ พอทำอันนี้ที่สวนนะครับปลูกแบบว่า ไม่ได้แบบ สนใจนะครับเรียกว่าปลูกทิ้งแต่ได้กินมากกว่า มากกว่าที่เป็นว่าปลูกแบบใส่ใจนะครับ ส่วนตรงนี้ นี่ที่เป็นฝรั่งกิมจูนะครับเคยเอาทุเรียนมาลงแล้วมันไม่รอดนะครับทุเรียนมาลงแล้วก็ ละมุดนะครับ จุดประมาณแถวนี้นะครับลงทุเรียนไปก็ต้นใหญ่แล้ว ที่ไม่รอดนี่ไม่ใช่อะไรหรอก วัว วัวนะครับด้านนู้นจะเป็นวัวหลุดมา วัวหลุดมาก็ มาดึงนะครับมันก็ ไม่รอดนะครับเพราะว่าทุเรียนนี้มันจะ มันจะค่อนข้างเปราะนะครับ ครับต้นทุเรียนเนี่ยมันจะค่อนข้างเปราะนะครับถ้ามันโดน อะไรไปแล้วเนี่ย มันมันจะฟื้นตัวยากนะครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บตำลึงไปทำกับข้าว ก็ฝากติดตามดูคลิป อื่นๆนะครับ มีอะไรดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปว่าจะทำเป็นคลิปวาดรูปนะครับ ก็ติดตามชม เป็นกำลังใจให้กันนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ